It doesn't seem fair.
เอาละฮะกาสวัสดีชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมเช่นเคยนะผมช่อง JKR Studio นะครับผมในผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Doctor Strange จอมเวทมหากาฬใน Multiverse มหาภัยนะครับผม หรือว่า Doctor Strange ภาค 2 นั่นเองนะครับผมก็ ผมได้ทำคลิปไปดูหนังนะครับผมเมื่อคลิปล่าสุดนะครับผม แล้ววันนี้จะมารีวิวให้ฟังนะผมว่าเป็นยังไงนะ รีวิวง่ายๆ ฉบับมอส JKR นะครับผม ก็ความรู้สึกเป็นยังไงนะครับผม ชอบไหม ให้คะแนนกี่คะแนนประมาณนี้นะครับผม ก็ ความรู้สึกส่วนตัวนะ ที่ดูเลยอะนะ นะ นะ ทุกคนดูหน้าตาว่าชอบไหม ดูหน้า ยกนิ้วโป้งให้2นิ้ว ชอบมาก ชอบมากนะครับผม คืออลังการนี่คือเอฟเฟกต์อลังการนะครับผม เนื้อเรื่องดูเพลินๆนะครับผม แล้วก็มี ปีศาจด้วยนะครับผม คือ ทำให้เหมือนเป็นหนัง monster ไปอีกนะครับผม เป็นหนัง monster มีความ dark นะครับผม มีเวทมนต์นะไสยศาสตร์ที่แบบว่า มีความมืดๆมนๆ dark ๆหน่อยนะครับผม เป็นคัมภีร์ Darkhold ที่ใครใช้ก็คือวันด้าใช้นั่นเองนะครับผม ก็หนังเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องต่อจากWandaVision นะ เป็นที่เป็นซีรีส์ใน Disney Hotstar นะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนั้นนะ คือถ้าอยากให้อินหรืออยากให้แบบว่าดูสนุกมากขึ้นนะ ย้อนไปดู WandaVision ก่อนนะครับผม จะได้รู้เนื้อเรื่องว่าทำไมวันด้าถึงโดนคัมภีร์Darkhold ครอบงำนะครับผม ก็ต้องไปดูWandaVision ก่อนนะครับผม ก็มาถึงความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับผมสนุกมากอลังการงานสร้าง เอฟเฟกต์สวย CG สวย มีการไปท่อง โลกอีกจักรวาลหนึ่งในอีกมิติหนึ่ง multiverse นะครับผมก็คือแบบ มันดีอ่ะ มันเท่นะ แล้วก็แบบว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะ อันนี้ spoil นะนี่ spoil กดข้ามไปก่อนได้นะครับผม ก็ ฉากหนึ่งที่ Doctor Strange กับอเมริกาชาเวสนะครับผม ได้เข้าไปอีกมิติหนึ่งที่เปิดที่อเมริกาชาเวสเปิดมิตินะครับผม ได้เข้าไปก็ จะมีแบบหลายๆมิตินะ จะเข้าไปอีกมิติหนึ่ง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 ไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะมีมิติหนึ่งเห็นแวบๆก็คือมิติแห่งการ์ตูนนะครับผม เหมือนว่าเป็นแอนิเมชันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ คือ เฮ้ย ถ้าเป็นทำอย่างนั้นก็สวยเหมือนกันนะ เหมือนแบบแอนิเมชันอะไรนะ ที่เป็น Spider-Man อะ Into the Spider-Verse อะอันนั้นอะถ้าทำแบบนั้นนะคือแบบผมว่ามันสวยดีอยู่นะคือทำเป็นแอนิเมชันหรือเป็นการ์ตูนเข้าโรงหนังก็น่าจะดีนะครับผมก็อันนี้ นอกเรื่องนะคือแนะนำไม่เฉยนะครับผมก็ คือสนุก สุดยอด นักแสดงเล่นดีทุกคนนะต่อจากวันด้าได้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับผมแต่เรื่องเนี้ยผมไม่ได้แน่ใจนะว่ามันต่อจาก Spider-Man No Way Home ด้วยหรือเปล่านะ ก็ ไม่แน่ใจจริงๆว่าต่อหรือเปล่าใครรู้ว่าต่อหรือเปล่านะก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าเรื่องนั้น Doctor Strange ก็มา ร่วมด้วยนะครับผมแก้ปัญหาก็ประมาณนี้นะผมก็สนุก สุดยอดเอฟเฟกต์อลังการเอฟเฟกต์ตื่นตาตื่นใจนะครับผมก็หมอแปลกนะก็ร่ายเวทได้เท่สวยงามเหมือนเดิมแบบสะบัดผ้าคลุมทีนี้แบบโอ้ยเท่ระเบิดเถิดเทิงคือแบบมันจะมีแบบฉากแรกๆอะผมไม่ spoil นะแบบ เท่มากคือแบบโอ้โหมันสวยมันงามมันแบบ ภาพมันสวยกริบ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 แล้วก็แบบปีศาจนะออกมาให้ Doctor Strange ร่ายรำเวทมนต์ได้ คือถือว่าเท่อะคือเท่เลยนะครับผมก็ คือ ชอบคือเอาง่ายๆคือชอบนะครับผมชอบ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 แต่ คือผมพูดมาว่าชอบแล้วนะแต่มันก็ยังมีอะไรที่ไม่ค่อยชอบอยู่ นิดนึงก็คือเหมือนติ่งหนึ่งนะครับผมก็คืออะไรนะผมก็คือกลางเรื่องนะครับผมที่มันจะออกไปผจญภัยนิดหน่อยนะอันนั้นคือแบบบางทีมันก็ดูเอื่อยก็เลยดูแบบน่าเบื่อเป็นช่วงช่วงหนึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งคือแบบน่าเบื่อนะถ้ามันทำให้แบบไหลลื่นหรือดูดีกว่านี้คือมันดีนิดเดียวอ่ะคือผมจะให้เยอะมากๆนะ ก็คือ ผมติดหรือหักหรือไปแค่นั้นนะครับผมหักช่วงนั้นไปช่วงที่น่าเบื่อไปนะครับผมแต่ที่เหลือคือชอบทั้งเรื่ององค์ประกอบดีมากตอนจบก็อลังการ โหดเท่ ระเบิดเถิดเทิงแบบ คือแบบโหเท่อลังการแบบแอคชั่นเท่มากๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมชอบนะถือง่ายๆคือชอบนะครับผมอาจจะมีติดขัดนิดหน่อยแต่ก็ชอบนะครับผมก็เอาคะแนนผมไปเลยแล้วกันนะผมก็หนังเรื่องนี้นะครับผม เอาไปเลย 9.5 เต็ม 10 นะครับผม คือเยอะมากๆนะถ้ามันแบบ ตรงกลางไม่น่าเบื่อผมจะให้สัก10เลยนะอันนี้ผมไม่ได้อวยนะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะ ความชอบส่วนบุคคลก็คือผมนั่นแหละผม แล้วแต่คนจริงๆบางเรื่องทุกคนไม่ชอบดันผมดันชอบอ้าวอันนี้ก็ส่วนผมคนเดียวนะครับผมก็ใครที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกผมด้วยแล้วกันนะว่าชอบไหมนะครับผมแต่นี่คือความชอบส่วนบุคคลคนเดียวสำหรับผมนะครับผมนี่คือรีวิวส่วนตัวนะครับผมก็เอาไป 9.5 เต็ม 10 นะครับผมหลายคนอาจจะแบบว่าไม่ชอบไม่เห็นสนุกหรือมัน สนุกน้อยหรืออะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะรับชมดูนะครับผมแต่ผมคือรู้สึกส่วนตัวคือชอบนะครับผมก็ให้ 9.5 เต็ม 10 ไปนะครับผมคือตัดไปช่วงกลางๆเรื่องนะครับผมที่ ดูน่าเบื่อนิดหน่อยนะครับผมก็มันก็ไม่นิดหน่อยอ่ะก็พักหนึ่งเลยที่แบบน่าเบื่อนะครับผมก็ประมาณนี้ละกัน 9.5 เต็ม 10 นะครับผมแล้วก็มาพูดเรื่องอเมริกาชาเวสนะครับผมนักแสดงคนนี้นะครับผมเล่นไม่ได้น่าเบื่อเลยนะครับผมเล่นดีนะครับผมคือแบบคิดว่าจะมาแบบเป็นตัวแบบภาระของหมอแป้งหรือ Doctor Strange นะครับผมก็ไม่ได้เป็นภาระนะคือเล่นไหลลื่นเล่นคู่ไปกับ Doctor Strange ได้ดีเลยนะครับผมคือแล้วก็หว่องด้วยนะครับผมหว่องก็เล่นดีเช่นเดิมนะครับผมและคนที่เล่นดีไม่แพ้กันที่แบบไม่พูดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือวันด้านั่นเองนะครับผมคือเรื่องเนี้ย จะพูดว่าเป็นตัวโกงก็ได้นะเพราะว่าแบบโดนคัมภีร์ดาร์คโฮเข้างำแล้วก็คือแบบเป็นตัวโกงแล้วนะครับผมก็เท่มากนะวันด้าคือผมเพิ่งเห็นเคยเห็นว่าวันด้ามีพลังขนาดนี้เลยเหรอคือทำลายเมืองทำลาย สุดยอดทำลายทุกอย่างอะได้อะคือแบบโอ้โหพลังมันเยอะมากนะผมแล้ว วันเดอร์อะไรวะ <laughs> วันเดอร์วูแมนหรือไงไม่ใช่นี่คนละจักรวาลนะครับผมก็วันด้าเนี่ยที่รู้ๆนะเห็นจากหลายเรื่องก็คือมีพลังอยู่แล้วพลังแบบ สะกดจิตคนได้ประมาณนี้นะแต่ มันโดนคัมภีร์ดาร์คโฮครอบงำอีกก็คือแบบ มีพลังเพิ่มมากขึ้นแล้วก็แบบเก่งขึ้นมากๆนะครับผมก็ อีกคนนึงไม่ใช่อีกคนนึง อีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมกลุ่มนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับผมมีหลายตัวละครนะแต่ผมจะไม่พูดแล้วกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผมก็ต้องไปรับชมในโรงกันเองนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมมารีวิวมาพูดความรู้สึกส่วนตัวมาให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้นะครับผมทุกคนให้กี่คะแนนครับนะครับผมกับหนังเรื่องนี้นะผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกผมได้นะครับผมให้ 9.5 เต็ม 10 นะทุกคนให้กี่คะแนนคอมเมนต์มา จะรออ่านอยู่นะครับผมก็อาจจะแสงมืดไปหน่อยนะเพราะว่าผมอยู่ตรงโซนมืดพอดีนะ ก็แสงอยู่ข้างบนแต่โซนมืดพอดีก็อาจจะเห็นหน้าดำๆหน่อยนะก็กล้องก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมเป็นกล้องธรรมดานะครับผมก็เจอกันคลิปใหม่แล้วกันนะครับผมนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ง่ายๆสไตล์ JKR บ๊ายบาย ว่าจะไปจัดรอบ2อยู่เนี่ยยังไม่รู้ว่าวันไหนนะคือแบบ ชอบมา แล้วอย่าลืมดูเอ็นเครดิตด้วยนะ